หลุดปากพูดเรื่องแต่งออกสื่อก็อต ริชชี่สยบข่าวรักร้าว ฟุ้งรัก 4 ปี เผยข่าวดีเตรียมวิวาห์แล้วล่ะค่ะ กลับมาหวานกันรอบนี้ดูเหมือนว่า คู่ของนักแสดงสาวริชชี่อรเนตรกับแฟนหนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์จะทำเอาน้ำตาลหกหวานมากขึ้นไปอีกค่ะ หลังจากไม่ได้เห็นรูปคู่มานานสักพัก จนข่าวลือโยงคู่รักเลิกเงียบ พักหลังนั้นมีโมเมนต์หวานๆหายไปจากโซเชียล บวกกับฝ่ายหญิงได้โพสต์แคปชั่นเศร้า หาดูใจมากัน 4 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของก็อตอิทธิพัฒน์และริชชี่อรเนตร ซึ่งล่าสุดใน TikTok บรรดาแฟนคลับพากันแชร์ ชวนลุ้น หรือทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีกันแล้ว ซึ่งก็อตได้ถูกถามกลางไลฟ์สดว่าลบรอยสักหมดหรือยัง ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่ายังไม่หมดแต่จางลงไปเยอะแล้วค่ะ ว่าจะไปลบสักทับ ซึ่งริชชี่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ได้พูดขึ้นมาเอาไว้ว่า บอกแล้วไม่ใช่หรอว่ารอให้แต่งงานกันก่อนแล้วค่อยสัก หลังจากนั้นก็อตได้พูดต่อว่าตอนนี้ลบออกแล้วแต่มันยังไม่100%ถ้าเราสับทับปึ้งทีเดียวเสร็จตอนนี้ตัวมันจะว่าง หลังจากฟังไลฟ์นี้แล้วแฟนคลับโฟกัสไม่ใช่เรื่องของรอยสักแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นเรื่องของงานวิวาห์เอาเป็นว่าคู่นี้จะมีข่าวดีตอนไหน รับรองว่าไม่นานเกินรออย่างแน่นอนค่ะ